Hayao Kawabe เพลย์เมกเกอร์พรสวรรค์สูงของซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่า คาวาเบะเข้าร่วมกับซานเฟรซเซ่ ฮิโรชิม่าในปี สองพันแปด และเป็นหนึ่งในผลผลิตของสโมสรมาตั้งแต่ชุดเยาวชน หลังจากที่เขาได้เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง เป็นเวลากว่า สอง ฤดูกาลในชุดเยาวชน เขาได้รับการเสนอสัญญาอาชีพเป็นครั้งแรกกับทีมอีกครั้งในปี สองพันสิบสี่ แม้จะดูเหมือนประสบความสำเร็จ แต่เขาก็พบว่ามีเวลาน้อยเกินไป เพราะไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามมากเท่าไหร่นัก และได้ตัดสินใจย้ายไปที่ Jubilo อิวาตะแบบยืมตัวในเดือนมกราคม สองพันสิบแปด เขากลับมาที่ซานเฟรซเซ่หลังจากยืมตัวไป Jubilo เป็นเวลากว่า สาม ปี มาดูประวัติส่วนตัวโดยพื้นฐานของ Hayao Kawabe กันบ้าง Hayao Kawabe เกิดเมื่อวันที่ แปด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า อายุ ยี่สิบห้า ปี สัญชาติญี่ปุ่น สวมเสื้อหมายเลข แปด ส่วนสูงคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา โดยตำแหน่งที่ลงเล่นก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางและกองกลางตัวรุกนั่นเอง โดยสัญญาปัจจุบันจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม และต้องมาดูกันว่าจะยังคงรักษาฟอร์มการเล่นตามมาตรฐานเดิมไม่ได้อยู่หรือเปล่า ถ้าทำได้ก็มีสิทธิ์จะลดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่ได้แน่ๆ และถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้ดีตามมาตรฐานทุกๆครั้ง แต่กลับยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามรับใช้ทีมชาติเลยแม้แต่ครั้งเดียว ด้วยสไตล์การเล่นแล้ว ฮายาโอะนั้นมีความสามารถตามแบบฉบับในนิยามของคำว่า เพลย์เมกเกอร์ ด้วยความที่เล่นง่ายจ่ายไว ไม่เก็บบอลไว้กับตัวนาน และเสียบอลยากมากๆในพื้นที่เสี่ยงอันตราย รวมถึงการเคลื่อนไหวที่สอดแทรกเข้าไปทำประตูได้อย่างดีเยี่ยม หรือจะเป็นการต่อบอลและเล่นในพื้นที่ว่างที่ได้เปรียบ ทำให้เพื่อนๆเล่นได้อย่างสบาย ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกแล้วก็ให้ลองนึกถึงฟอร์มการเล่นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสดูสิครับ เป็นสไตล์การเล่นที่คล้ายๆกัน ทำให้ฟอร์มคุณภาพคับแก้วไม่ใช่น้อย
จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับนักเตะเจลีกมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ติดตามกันอีกนะครับ ถ้าชอบกดถูกใจและกด Subscribe กาสามขาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ
ถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องราวของนักเตะหรือสโมสรในเจลีกคอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะทยอยทำคลิปมาให้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ